สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเบนซ์กวงเสงอีกแล้วนะครับผมวันนี้เบนซ์จะพามาทำความรู้จัก รถกระบะ 4 ประตู เป็น Ford Ranger ตัว Wildtrak นะฮะปี 2019 เลยนะครับผม พูดได้เลยว่าออปชั่นค่อนข้างจัดเต็มมากๆเลยนะท่านผู้ชม เป็นไงตัวสีขาวคันนี้นะเป็นสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับ กระจังหน้าเนี่ย บอกได้เลยว่า สวยๆ Ford Ranger อย่างแน่นอน มาพร้อมกับชุดโคมไฟหน้า เป็นไง แจ่มไหม ไง เขาเรียกว่าไฟ LED Running Light เวลาเข้าป่าลุยเขาเนี่ยโคตรแจ่มเลย มาพร้อมกับ ชุดกระจังเหล็กนะฮะ เป็นไง อ่ะ บอกได้เลยว่า ไฟสวยๆ ไฟซีนอนสีขาว มีไฟ LED กลมๆมาให้ด้วยนะเวลาใครเข้าป่าเข้าดงเข้าเขาเนี่ยพูดได้เลยว่า เด็ดมาก เรามาดูยาง คันนี้ก่อนจะไปดูยางมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถึง2จุดเลยนะ มีเซ็นเซอร์หน้าให้ด้วยนะ อ่ะ ก่อนที่จะ ไปดูยางเบนซ์อยากบอกราคานะ ราคาหน้าร้าน 648,000 บาทเบนซ์ไม่ขายเบนซ์จะขาย 599,000 บาท ลดหลายหมื่นเลยนะเป็นพูดได้เลย ไปมาชมกันเลย ส่วนยางนี้นะฮะจะเป็นยางแม็กซิสเมอร์ทเลน พร้อมลุยกันเลยทีเดียวเชียว ส่วนด้านข้างนี้ฮะ เจ้าของเดิมเขาใส่ บันไดข้างแรปเตอร์แท้มาให้ด้วย เป็นไง วัสดุนะจะเป็นไฟเบอร์แต่ว่าแข็งแรงทนทานแน่นอน บอกได้เลยว่าแข็งแรงทนทานแน่นอน พูดได้เลยว่าภายในเนี่ย ชุดแต่ง Wildtrak แท้อย่างแน่นอน เป็นไง บางคนบอกว่า แพงผมว่าไม่แพงนะ คือโปรโมชั่นเนี้ย บอกได้เลยว่า แจ่มมากๆหน้าร้านขาย 648,000 บาท เพียงแคปหน้าจอแล้วทักมาหาเบนซ์โทรหาเบนซ์ ถ้าทักไม่ได้ยิงหาเลยเดี๋ยวเบนซ์โทรกลับเบอร์ 063-273-5528 อ่ะสำหรับเบาะนะฮะเป็นเบาะ Wildtrak ตัดส้มตัดได้สีส้มนะครับเบาะสีดำดูหรูหรามากเลยทีเดียวเชียร์ เกียร์ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติไม่ใช่เกียร์อัตโนมัติไม่ใช่นะฮะขอโทษที จะเป็นเกียร์กระปุกเกียร์ manual บอกได้เลยว่าสับอย่างไวได้เลยนะพูดได้เลย มาชม ภายในนี้นะฮะ ด้านหลังเนี้ยดูหรูหราหมาเห่ามากๆเลยนะท่านผู้ชม เป็นไง รถคันนี้ออปชั่นจัดเต็มตัว Wildtrak แท้เครื่อง 2.0 ดูหรูหรามากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันเลย ไปชมกันเลย สำหรับด้านหลังคันนี้นะ บอกได้เลยว่าออปชั่นโคตรจัดเต็มเลยนะท่านผู้ชม มาพร้อมกับไฟโคมไฟเดิมเลยนะท่านผู้ชม ติดยังติดยังติดแล้วพูดได้เลยว่าแจ่มว้าวมากๆ มาพร้อมกับกันชนเหล็ก เซ็นเซอร์กะระยะถึง2 4 จุด เป็นไง ที่ส่องไฟใต้ป้ายทะเบียนเนี่ยก็สีขาวนะ บอกได้เลยว่าสวยมาก ส่วนด้านบนนี้นะ เป็น roll bar เจ้าของเดิมเขาตกแต่งมาให้ บอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มมาก ยก 2 นิ้ว โช้ค Profender ราคาเพียง 599,000 บาท จัดมานะฮะ เดี๋ยวเบนจะพาไปชมหน้าเครื่องไปชมกันเลยครับ สำหรับเครื่องตัวนี้นะฮะ บอกได้เลยว่าเครื่องเดิมๆ พูดได้เลยว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาติดโช้คค้ำยันมาให้ เป็นไงล่ะ สวยมากๆเลย หัวน็อตเดิมๆ โช้คอัพ ไม่เดิม <laughs> โช้คอัพเนี่ยเขาติดมาให้นะ หัวน็อตเดิมๆนะครับ เครื่องไม่มีการไหลเยิ้มของน้ำมันเลยนะ บอกเลยว่า มีตรามอก.แท้ ตานี้ยังไม่เคยแกะเลยนะ บอกได้เลยว่า รับประกันรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแต่อย่างใด พูดได้เลยว่าสวยมากๆใครสนใจคันนี้ ติดต่อหาเบนซ์ 063-273-5528 ใครทักไม่ได้ ใครทักแล้วเบนซ์ไม่ตอบ ให้ยิงมาหาเบนซ์โทรหาเบนซ์ได้ เดี๋ยวเบนซ์โทรกลับ ใครสนใจคันนี้ ราคาเพียง 599,000 บาท จากราคาหน้าร้าน 648,000 บาท เบนซ์ไม่ขาย ขายเพียง 599,000 บาท ขอบคุณครับ